ครับผม สวัสดีครับ พบกับช่างบอลอีกหนึ่งคลิปนะครับ เนาะครับเนาะ ก็ช่างบอลก็จะมารีวิวเป็นครืนชนนะครับเด้อ เป็นความกว้างบ่วง 7 นิ้วครับ ก็ต่อสายหนาด้วย PE เนาะครับเนาะ ก็จะประมาณนั้นครับ นี่ครับ ก็ลูกค้าที่อดใจรอได้เด้อครับเด้อ ก็ยังครืนดักนกเขากับครืนไก่อีก 3-4 ชุดเนาะครับเนาะ ก็มื้อนี้ก็เฮ็ดแล้วชุดหนึ่งก็สิส่งให้เลยครับ บ่ต้องรอท่าหมู่เนาะครับเนาะ ก็เป็นรายละเอียดเชือกหนังถักครับผม นี่ครับ ก็หลักยาว 20 เซนเนาะครับเนาะ ก็พันหลักด้วยสีใบไม้แห้งเนาะครับเนาะ นี่ครับ ก็เป็นห่วงทองเหลืองเนาะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ครับผม จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นช่างบอลได้เด้อครับเด้อ เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็มารีวิวสั้นๆ เนาะครับเนาะ ก็ท่านใดสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0839172872 เนาะครับเนาะ ช่างบอลเมืองอุดรนะครับ เนาะครับเนาะ ก็มารีวิวให้เบิ่งครับ ก่อนส่งก็ท่านใดสนใจงานครืนชนเนาะครับเนาะ ก็ครืนดักทางก็โทรมาที่เบอร์แจ้งไปเนาะครับเนาะ ก็คลิปนี้บ่มีหยังหลาย ผมจะไปส่งของให้ลูกค้า คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ